ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับมินเปิ้ลในช่อง NP Game Caster นะครับและก็ช่องไอเซนนั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับตัวที่เราเล่นก็คือ Lauriel นะครับเจ้าแม่เลนกลางสมัยก่อนนะไม่รู้ว่าตอนนี้เล่นได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ คาดว่าน่าจะโหดเหมือนเดิมนะครับ โดน nerf ไปเยอะเนี่ยไอตัวนี้ ฮีโร่ที่ค่อนข้างเป็นเขาบอกว่าคลิปติดปีกนะครับ เราต้อง ลบคำสบประมาทของคนให้ได้นะครับนะ อันนี้เราก็มี Lauriel นะเราซึ่งเป็นเรานะฮะอยู่เลนกลางนะ mid lane นะครับ ป่าจะเป็นลิงนะครับ offlane เป็นพี่ปลาไหลนะกิวกอดนะครับ แทงจะเป็น เคลสใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ carry จะเป็นยอนนะครับฝั่งศัตรูก็จะมีทาร่าเป็น offlane นะครับ วีล่า เป็น support อ่ะใช่น่าจะ support เทล carry นะครับแล้วก็กลางจะเป็นโทเลนนะครับป่านี่คือยังไม่เจอนะ ป่าศัตรูไม่รู้ตัวอะไรนะ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรเวล4เรียบร้อยจังหวะนี้พุ่งไป พุ่งหลบ ulti โอเค skill หนึ่งของเราเรียกว่าคือการปา เขาเรียกว่าปา skill ออกไปนะฮะโดนศัตรูมันก็จะทำการครั้งแรกจะโดน damage ครั้งที่2จะเป็น damage ระเบิดนะ วันนี้เทลมาแบบนี้ก็โอเคเก็บเทลไป skill ที่2จะเป็นการพุ่งนะครับแล้วก็สร้าง damage แล้วก็ปล่อย เม็ดพลังเวทนะครับประมาณกี่เม็ดจำไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็จะไม่โดน damage นะครับจะเป็นอมตะนะครับถ้าพุ่งนะครับ <coughs> ulti ก็คืออะไรวะ ulti คือการ คล้ายๆว่าถ้าอยู่ในวงนี่คือเราจะใช้ skill ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะไม่แน่ใจนะถูกหรือเปล่านะ <laughs> นี่ก็ไม่ได้เล่นนานนะเลยตัวเนี้ย เกมผิดถูกประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ด้วยนะครับถึงไหม flicker ไม่มีโอ้ flicker 2วิ เมื่อกี้ถ้ามี flicker ไม่น่าจะรอดนะครับ
ปีกของข้าจะปกป้อง
โอเค ulti เรามีนะจังหวะนี้เราเอาเทลได้นะครับพุ่งไป สไลด์พุ่งแล้วก็สไลด์ Q หนึ่ง สไลด์ skill หนึ่งโอเค combo ก็ประมาณนี้นะครับ skill หนึ่งสไลด์ skill หนึ่งสไลด์หรือว่าสไลด์ skill หนึ่งสไลด์ skill หนึ่งเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ความถนัดนะครับ ไงข้างล่างมีอะไรไหม เราจะแย่งเลือดนะครับ <laughs> แทงมันเลือดน้อยนะเราก็เลยไม่แย่งนะเมื่อกี้ skill หนึ่งไปโอเค
เจ้าชอบที่ได้บินนะ
พี่เคสเรา ulti ใส่อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวขอกลับเลนแป๊บนะครับ <laughs> ยังไม่เห็นป่าศัตรูนะ ลืมดูนะว่าป่าศัตรูตัวอะไรนะครับ วันนี้รอดไม่น่ารอดโอเค พี่ลิงเขาไปเก็บในป้อมให้นะถ้าไม่มีลิงเมื่อกี้เราน่าไม่น่าจะได้นะ ถ้าล่ามานะแต่เราไม่กลัวนะถ้าอยู่ในวงเราไม่กลัวใครนะจังหวะนี้ น่าจะอีกสักจังหวะ มานาไม่มีนะครับ <laughs> ข้อเสียของเราเรียกว่าคือใช้มานาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไม่มีมานาก็ เราจะไล่ลำได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ของก็จะเป็นรองเท้า cooldown นะครับเพื่อลด cooldown ในการสไลด์นะครับ แอดจะใช้ cooldown ประมาณ40ถึงกี่40ขึ้นไปนะครับจะได้อุ่นใจนะเราจะได้ลำต่อเนื่องนะ30% ขึ้นไปน่าจะโอเคนะครับ cooldown นะ เคล่างเหมือนจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเราไปช่วยล่างแป๊บนะครับผม ยังไง กดโจมตีจังหวะนี้กดสไลด์ไปแล้วก็ ulti แล้วก็เก็บหนึ่งตัวโอเคนี่วีล่ามาแล้วก็เก็บเทลอีกหนึ่งตัวโอเคเหลือแวน ยังไงแวนเอาไหมเอาไหมล่ะแวนจะตายเอาโดน stun โอเค อยากได้แวนนะครับจังหวะนี้ขอเข้าไปในป้อมเลยแล้วกันโอเคได้แวนนะครับสไลด์ออกหลบ damage โอเค ป้อมกลางแตก <laughs> มั่วแต่เก็บ kill นะครับป้อมกลางแตกนะโอเคเมื่อกี้ก็เก็บไป3ตัวนะครับ ก็ยังเล่นได้นะครับเล่นได้เป็นบางเกมนะแต่ถ้าโดน stun โดนอะไรเยอะก็ เล่นยากนะครับตัวนี้ รู้สึกมันเล่นยากกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับเหมือนโดน nerf ไปเยอะนะครับไม่เอาสิเพื่อนโอเคเอาทาร่าเลยแล้วกัน นี่ ยังไงอะเอาไว้นะทาร่า ulti เรียบร้อย ไหวไหม นิดเดียวไม่ได้นะครับ ไม่ได้ออกตัดเลือดนะเมื่อกี้เสียดายเลยตายไปโอเคลิงหิวนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กลับดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ulti ไม่พร้อมนะครับ เราเคลียร์เลนกลางกัน ถ้าเราได้เลนกลางเราก็จะเล่นสบายนะแต่ศัตรูได้เลนกลางเราเรียบร้อยศัตรูเล่นสบายจังหวะนี้เจอศัตรูอยู่เด่นล่างนะครับ จัดเลยแล้วกันจังหวะนี้ ulti เลยพี่เทลพรุ่งนี้ ยิง เอาเทลซะเอาตัวไหนก็ได้โดน stun โดน stun ทันไหม เคเทลโดนพี่เคสเจ็บไป โอเคเราพุ่งทันแล้วก็ stun แล้วก็พุ่งแล้วก็พุ่งโอเค ได้ไหม ไม่ได้นะหลบ damage โอเค เกือบตาย <laughs> เคลียร์ creep นะครับไม่กลับนะครับจังหวะนี้ อ๋อเพื่อน เราจะกลับนะแต่เพื่อนหิวนะครับเราก็ไม่ต้องกลับนะครับ ไงซาร่า พุ่งไม่โดนพุ่งติดคือ เมื่อกี้พุ่งติดคือสักทีดิ เก็บไว้ให้ก่อน เก็บพุ่งไว้ก่อนนะครับ <coughs> นะไหม ถ้าแหลมนี่เสร็จเรานะครับวีล่า ตัวนี้วีล่ายังไม่แหลมแต่ แวนแหลมเรียบร้อยจังหวะนี้โดนสตัน เกือบตาย เข้าวงเข้าวง โดนสตันอีกแล้ว เพื่อนไปล้วงหลังอยู่เราโดนล้วงคนเดียวโอเค <laughs> โดนสตันนะเมื่อกี้ แผลสตันมากนะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนนะ ต้านสถานะได้นี่จะโอเคจังหวะนี้ขอเปิดอันติเลยแล้วกันแล้วก็เก็บแวนหนึ่งตัว เปลี่ยนฝั่งบ้าง เอาอีกสักตัวโอเคอีกหนึ่งตัวเอาพุ่ง skill เหลือทาร่าหนึ่งตัว ยังไง ยังไงทาร่า ลงหมดเรียบร้อย ไม่ได้นะเมื่อกี้วงหมดก่อนนะครับ ขาป้อมได้ไหม ขาป้อม เคลียร์เลนไป เคลียร์ไปเคลียร์ ตีไปเลย เรียบร้อย ulti เลยแล้วกันในวันนี้อ๋อพุ่งผิดอีกแล้ว ปล่อย skill ผิดด้านนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer
เราตามล่านะทาร่ามันใช้ ulti ไปเรียบร้อยนะเราน่าจะเก็บได้สัก ตัวนะโอเค เอามันหลบไม่ได้เหรอ ulti เลยแล้วกันจังหวะนี้ เพื่อนกดแข็งศัตรูกดแข็งไม่ถึงนะครับแวน มันพุ่งผิดโอเคเอาตัวหลังก็ได้ขอหนึ่งตัวโอเคเก็บได้หนึ่งตัวแล้วเราก็ตายไป แวนวันนี้ดิแวน แวน พี่แวนใช่ไหม พี่แวนโอเค ทำไมโดนสตันวะมันก็พุ่งแล้วนะ ก็พุ่งหลบอยู่นะแต่ทำไมมัน โดนโอเคเก็บได้สองตัว เคลียร์คลิปนะครับ เคลียร์คลิปโอเค เรื่อยๆนะจังหวะนี้ มวยฟ้าดิ เจอบักเนี่ยบัก ทูเลนไม่เดินนะ ไม่รอดนะจังหวะนี้ บอกเลยว่าไม่รอด กดแข็งผิดเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ก็เก็บได้นะครับเทล ทาร่าหนีแบบไม่รอเทลเลย <laughs> support บอกแล้วแต่มึงจะใช้ชีวิตรอดนะบอกเงี้ย <laughs> โอเค อ๋อลืมไปว่าทาร่ามันเขาทาร่าฝั่งเขาไม่ได้เป็น support นะครับทาร่าฝั่งเขาเป็น offlane นะครับ โอเค มันเจอใครแหวนใช่ไหม โดนสอยรัวๆ มีแต่ตัว stun นะเราเข้าไปแล้วน่าจะไม่รอดนะเมื่อกี้
ข้าจะปกป้องผู้ศรัทธา
ทาร่าวันนี้ดิ
รับบทลงโทษของ
ได้ไหมได้ไหมทาร่า ได้ไหมโอเคโดน โดนแหวนสอย
ถูกโจมตี
เหมือนมันขัด skill ยังไงไม่รู้นะครับโดนแวนจะเหมือนมี skill ติดตัวแวนน่าจะเหมือนการ stun เหมือนการขัด skill นะเราจะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ใช้ skill ไม่ค่อยได้นะครับกดไม่ค่อยติดนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เสร็จมัน เอามันดิ แวนมาไหม เก็บแวนดีไหมมันมีสองตัว ถ้าเราเข้าเมื่อกี้เราน่าจะไม่รอดหรือเปล่านะ หรืออาจจะรอด
ทวงคืนทุกสิ่ง ล้างบางคนชั่ว
ตาละ พี่แวนมานี่ดิมันเห็นได้ไงวะ อันดีแล้วก็ หลบ skill ว้าโอ้ไม่โดน <laughs> เมื่อกี้อยู่2ตัวนะครับ เจอศัตรูหรือเปล่าวะ
สัมผัสได้ถึง
เจอศัตรูนะครับ เดี๋ยว ไม่โดนถ้าโดนเมื่อกี้เราพุ่งนะครับเอาแวนนะครับ เจอเทลจังหวะนี้ขอเลยแล้วกันอันติ สักตัวโอเค แวนต่อแวนต่อแวนต่อวันนี้ ถอยนะครับ เพื่อนไม่มานะครับอยู่2คนกับ นี้ตลอดเลยนะครับ ตัวเพื่อนตายแล้วไม่รู้นะลืมดูหลัง เยอะไม่รอดรอดไหม กี่ถอยก่อนจังหวะนี้ เดี๋ยวพลาดนะครับ ปา skill ไปขู่นะครับเราไม่ถอยเฉยๆนะเราก็ยิงศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูเข้ามา ให้ยิง skill นะครับเพื่อ ขัดจังหวะศัตรูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะถอยอย่างเดียวนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คลิปเลนมังกรบุกแล้ว ศัตรูได้ Dark Slayer นะจังหวะนี้ ยังไง 2-1 น่าจะไหวนะถ้ามันมานะ ศัตรูไม่มานะ
เหมือนเจ้าจะชอบ
รวม เคสบอกรวม แวนอยากได้แวนนะครับ
ล้างบางคนชั่ว
ก็รู้สึกโดนแวนขัดจังหวะไปเยอะนะครับ4ตัวนะครับโดนแวนขัดจังหวะไป
ถูกโจมตี
โดน1ตัว แต่ว่าไม่มีใครเข้านะ ไปไหนหมดลิงก็ไม่เข้านะครับ ปลาไหลก็ไป เน้นป้อมนะครับปลาไหลเราก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เพราะเขาแหกป้อมจะแตกหมดแล้วนะครับเลนบนของเขานะครับ <coughs> เมื่อไรจะตายไอ้ม่วง ถึกจังวะ เอาแครี่เคลียร์คลิปดิโอ้ย ศัตรูเหมือนจะอยู่เลนนี้นะครับ ดักกัน ใครโผล่มาโดนนะครับ ตีเลย โดนสตัน กดแข็งกัน ถอยกันไม่ไหว ชุดเดียวเกือบไปนะเมื่อกี้ ถ้าไม่โดนสตันไม่น่าจะมีปัญหานะ โดน ทุกอย่างโดนหมดนะครับ ไม่มีล้างทีมเราก็ต้องทำใจนะครับ เราเรียกต้องเอาล้างมาเองนะครับถ้าอยากรอดต้องเอาล้างมาเองโอเคเก็บเทลได้หนึ่งตัวไหนทาร่ามึงใช่ไหม มานี่ดิ แวนมานะแต่ว่า โอเคแวนมีเกิดจังหวะนี้ขอพุ่งสักที มันไส้ ไง ทาร่ากำลังล่อนะครับ เราไม่สนใจนะเราไปกลางอย่างเดียวนะจังหวะนี้ <coughs> เพราะว่าเพื่อนเรา อยู่เลนล่างเนี่ย สไลด์ไป อันติจังหวะนี้โลนสักตัวดิ ในหนึ่งตัวนะครับ ทาร่า ติดคือ ใช่ไหม ยิงป้อม ยิงป้อมเลยยอนยิงป้อมอย่างเดียวป้อม เกือบตาย แข็ง รอดนะครับ ไม่สับของนะขี้เกียจสับนะครับ อีกอันที่อีก4 วินะครับเดี๋ยวเรา ก็ดูดเลือดมาได้นะเราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านไม่อากนะครับ <coughs> โอเค เจอศัตรูในจังหวะนี้ สตาร์ทนี้นะ skill 2ก็ไม่มา ขอสักตัวดิ skill cooldown นะครับยังไงปลาไหลจังหวะนี้ นี่มากันบอกเลยว่าแตกนะ จัดไปปลาไหล <laughs> หน่วยอสังหาริมทรัพย์เรา โอเค <laughs> หน่วยรื้อถอนนะครับอย่าพลาดนะอย่าพลาดอย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะไอ้ตัวนี้ โอเค สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ผ่านมาแล้วยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดคนละ1ไลค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากคนละ1ติดตามนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะแล้วก็กดทั้งหมดนะครับโอเค MVP ก็เป็นของ NP Game CH Caster นะครับ โอเคเป็นของเรานะครับ